ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ เข้าสู่เดือนธันวาคมทีไรจะต้องนึกถึงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เป็นเทศกาลอันแสนอบอุ่นและก็โรแมนติก ที่อบอวลไปด้วยบรรยากาศสนุกสนาน ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก็จะเห็นไฟหลากสี ต้นคริสต์มาส อุปกรณ์ตกแต่งนานากระทั่งเสียงเพลงคลอไปตามทางเดิน ไม่ว่าจะเป็นห้างร้าน ร้านอาหาร วิทยุ ชวนให้เราหวนนึกถึงวัยเด็กแล้วก็หยุดอมยิ้มกับบรรยากาศน่ารักแบบนี้ไม่ไหว ไม่แปลกใจนะคะ ที่มีหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเทศกาลนี้อย่างใจจดใจจ่อ ประเทศไทยนั้นอาจจะไม่อินกับเทศกาลนี้เท่าไหร่นัก ชบาเลยอยากจะหาบรรยากาศของต่างประเทศที่คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง bucket list ที่ต้องรีบจดกันเอาไว้เลย เพราะรับรองว่าฟินแน่นอน ที่แรกค่ะ กรุงเวียนนาประเทศออสเตรเลีย เวียนนานั้นเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดีที่สุดในทวีปยุโรปนะคะ ถ้าอยากมาเยี่ยมชมวันคริสต์มาส โดยเริ่มตั้งแต่ปลายปีพฤศจิกายน สถานที่ต่างๆในกรุงเวียนนาจะถูกเนรมิตให้มีการตกแต่งไปด้วยอุปกรณ์วันคริสต์มาส รวมไปถึงเปลี่ยนจัตุรัสและสถานที่ท่องเที่ยวให้กลายเป็นแหล่งช้อปปิ้งเพื่อเตรียมความพร้อมในการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความสุข โดยตลาดคริสต์มาสนั้นมีอยู่หลายที่ที่ควรไปเสพบรรยากาศดีๆ แถมยังมีกิจกรรมให้ทำมากมาย เหมาะกับคู่รักที่ชวนกันไปเดินเล่น เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศตึกราบ้านช่องที่สุดแสนจะโรแมนติก แนะนำให้ไปที่ตลาดลัดทาวสปลัสนะคะ จะเป็นหนึ่งในตลาดคริสต์มาสที่สวยที่สุดในยุโรปเชียว ซึ่งเป็นตลาดคริสต์มาสแบบดั้งเดิม เต็มไปด้วยแผงร้านค้าหลากหลายชนิดให้เลือกสรรมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า สินค้าจะเป็นพวกของตกแต่งต้นคริสต์มาส ของขวัญแฮนด์เมด อาหาร ขนมลูกกวาดหลากสี ท่ามกลางบรรยากาศอันหนาวเหน็บของเดือนธันวาคมล่ะค่ะ เมืองที่สองค่ะ แลปแลนด์ อยู่ที่ฟินแลนด์ค่ะ เป็นอีกดินแดนในฝันของใครหลายคนที่ถูกจดเอาไว้เป็น bucket list กันเลยทีเดียว แต่เพิ่มความฟินไปอีกหนึ่ง step คือการมาเยือนที่นี่ในวันคริสต์มาส เพราะที่นี่นั้นถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์ที่เชื่อกันว่าซานตาคลอสตัวจริงอยู่ที่เมืองนี้ ในแลปแลนด์นั้นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่นี่สามารถช่วยกันตระเตรียมของขวัญสำหรับแจกในเทศกาลคริสต์มาส เรียกได้ว่าเป็นการเติมเต็มความฝันวัยเด็กของใครหลายคนได้ดีทีเดียว ซานตาคลอสในเมืองนี้สามารถพูดและฟังได้ทุกภาษาเลยนะ เมืองที่สาม นิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา หากใครที่หลงไหลในแสงสีและความครื้นเครงของเมืองที่ไม่เคยหลับไหล แนะนำว่าให้เดินทางมาที่นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วจะไม่ผิดหวังมาเมืองนี้ที่เดียวแต่ได้ฉลองตลอดเส้น ตั้งแต่สะพานบรุกลิน ฟังเพลงประสานเสียงที่ไทม์สแควร์ แล้วก็เดินเล่นรอบเมืองที่ประดับประดาด้วยแสงสีและสัญลักษณ์แห่งเทศกาลคริสต์มาสค่ะ เมืองที่สี่ ปราก สาธารณรัฐเช็ก หากใครชอบสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และเมืองที่น่ารักผู้คนอัธยาศัยดี แนะนำให้เดินทางมาที่ปรากนะคะ ที่นี่ยังคงมีหิมะตก ลองจินตนาการถึงแสงไฟที่กระทบกับสีขาวของหิมะ ยิ่งดูสวยงามระยิบระยับ ถึงแม้อากาศจะหนาวเหน็บ แต่ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น หากใครอยากดับหนาว สามารถเดินหาเหล้าองุ่นขายเพื่อคลายความหนาว เดินหาได้เลยนะคะ มีขายแทบทุกแห่งหน เรียกได้ว่าการได้จิบไวน์ในบรรยากาศแบบนี้เป็นความฟินสูงสุดของชีวิตเลยทีเดียว แถมการได้มาฉลองคริสต์มาสท่ามกลางปราสาทอันสุดอลังการก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเช่นเดียวกัน เมืองที่ห้า กรุงโรม อิตาลี กรุงโรมนั้นเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีเสน่ห์น่าค้นหาในช่วงเทศกาลคริสต์มาสยังเป็นช่วงที่มีหิมะตกทุกปี ทำให้ mood and tone ของคริสต์มาสที่นี่นั้นมีความเป็นสีขาวโพลน บริเวณทางเดินและท้องถนนนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นต้นส้ม ไซปรัส และปาล์ม เมื่อเวลาถูกหิมะสีขาวปกคลุมแล้วเป็นภาพที่สวยงามมากทีเดียว แถมยังมีความอลังการของต้นคริสต์มาสยักษ์ใหญ่ใจกลางกรุงโรมที่รอคอยให้ผู้คนหลั่งไหลไปถ่ายรูป และยังมีเทศกาลขนมน่ารักน่ารักให้ไปเดินชอบกันด้วย อดใจไม่ไหวกันแน่นอน เอดินเบิร์ก เมืองที่หก เอดินเบิร์ก สกอตแลนด์ ใครอยากไปเที่ยววันคริสต์มาสแบบย้อนยุค แนะนำให้ไปฉลองที่นะคะ เพื่อไปสัมผัสกับบรรยากาศอันแสนอบอุ่นที่ทำให้หัวใจของคุณนั้นพองโตไปกับเสียงเพลง ประเพณี และวัฒนธรรมดั้งเดิมที่มีเสน่ห์จนทำให้คุณเหมือนต้องมนต์สะกด นอกจากการตกแต่งสถานที่ที่มีความสวยงามสนุกสนานแล้ว การได้มาฟังดนตรีประสานเสียง คาบาเร่โชว์ และช้อปปิ้งเพลินๆที่ตลาด christmas market ของเมืองนี้ ก็ถือเป็นการเฉลิมฉลองคริสต์มาสที่หลายคนมาแล้วต้องประทับใจแน่นอนสำหรับใครที่หลงไหลบรรยากาศในเทศกาลคริสต์มาสต้องไม่พลาด หาโอกาสไปซึมซับช่วงเวลาแห่งความสุขที่สถานที่ต่างๆที่ชบาเล่ามาได้นี้เลยนะคะ รับรองว่าต้องฟินแน่นอน แต่สำหรับใครที่ยังคิดว่าปีนี้ขอเวลาเก็บเงินแป๊บ ก็หาหนังดีๆสักเรื่องมาดูในค่ำคืนวันคริสต์มาสก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวอีกเช่นกัน
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ